<laughs> ขายของนำค่ะ
ทั้งขายของทั้งถือเลขใส่กันเนาะเก่งอยู่ดิ
แมนอันนี้สามงวดติดแล้วเด้ อันนี้งวดที่สี่มาอีกแล้ว
ว่า
อืม
ไม่ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับเจ๊แดง
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
เป็นยังไง่เจ๊งวดเมื่อกี้ถือหลายบ่
สวัสดีครับ
อันเมื่อไหร่ปันไดมันเป็นตัวกันค่ะ
โอ้
แต่ว่าก็เข้ามาสามงวดแล้วเด้
หึ
สามงวดติดแล้ว
สามงวดติดแล้ว
แมนเฉพาะกระซิบเด้
งวดก่อนนู้นเท่าไหร่นะ
อันสี่หก
สามตัวน่ะสามตัวงวดก่อนสามตัวน่ะ
งวดงวดงวดก้อนก้อนสามตัวน่ะสี่หกแล้วก็มาสามตัว
เออ
สามตัวเนี่ย
เราก็มางวดนี้
แล้วก็มางวดงวดบางหันแล้วก็นี่งวดนี่งวดที่สี่บัดเนี่ย
โอ้
งวดนั้นมันออก หกสี่หกนั่นไหม
โอ
เออ
กับฟันได้สามสี่หก
้
งวดมันออกไอ้ เก้าเก้าแปดเจ็ดหรือเจ็ดแปดเก้านะ
ครับ
กับฟันได้ แปดหกเจ็ดมันก็มาที่
อืม
แปดเจ็ดมันปะ
อืม
กลับหัวก็เป็นสามตัว
ครับ
งวดบางหัน คืนแรกคนกับมากับคนกับมาเข้าฝัน หนึ่งสี่เก้าคนก็กลับให้เป็นหนึ่งสี่หกจังสี่เนาะ
ครับ
เราขึ้นมันพระเพิ่นมาย้ำให้อีกห้าหนึ่งเก้า กลับหัวอีกหนึ่งเก้าหนึ่งหก
โอ
ถือตัวกลับมัน้เลยบ่ได้หลาย
งวดงวดนี้นะ
ได้หลายบ่
บ่ได้หลายปานใดเพราะมันเป็นตัวกลับ
อย่างน้อยๆก็ได้ย้อนได้จังซี่บ่ได้ถือได้เฮียนสามหลังนั่น
แมน แมนเพราะว่าเราเด็กเก่ากับเด็กของมันตัวเดียวกันเลยกลับไปมันก็เลย
โอ
ตั้วกัน
ถือดูจนในบ้านสามหลัง
แมน
อีดีนี่
มันก็ขายของนำอยู่ <laughs> เดี๋ยวคนสิว่าเวอร์
ป้า
ขายของนำค่ะ
ทั้งขายของทั้งถือเลขใส่กันเนาะเก่งอยู่ดิ
แมนอันนี้สามงวดติดแล้วเด้ อันนี้งวดที่สี่มาอีกแล้ว
ว่า
อืม
มาอีกแล้ว
กระซิบมาแล้ว
อื
หืออ่
ม
มากระซิบแล้ว
สามตัวหางเดียวงวดนี้
า เจ้าสิซื้อหยังงวดนี่
งวดนี้บ่เอาหยังพอแล้วสมบัติ
รวยแล้ว ป้าเสียเงิน
<laughs> เสียเงินมาเนี่ยเงินยังขาดแคลนอยู่
แต่สิเก็บเงินอย่างเดียว
แม่นค่ะ
เจ้าจะเฝ้าเลิกเด้อรวยแล้วอย่าเลิกเด้อ
สมบัติพอแล้ว มาทำให้เลิกวะค่ะ
หมอมาให้เลิก
ให้มาแบ่งปันแมันบ่โอเค
ครับ
แม่น
<laughs> งวดนี้กระซิบแล้ว หางเดียวเอาเลยบ่
วันนี้เขาได้กระซิบพร้อม
กระซิบว่าจังไดกระซิบว่าจังได
เดี๋ยวมาหลอกก่อนเจ๊
ขอคัดลอกก่อน
อัน
เอามาคัดลอกก่อนเปิดมา
เพิ่นนั่นกระซิบบ่บ่ได้ว่าอิหยังบ่ตบอกตัวตัวเลขซื่อๆแหม
ตัวใดละเจ๊
เป็นจังไดไผมาบอกในความรู้สึกว่า
ในความรู้สึกว่า
อืม
หนึ่งภูมิเด้อ เจ้าที่ภูมิแหม
อืม
กับ
อืม
ที่มาไหว้ อ่าลานถ้ำแม่เบิกทรัพย์เพิ่นแหมเปิดเปิดเพิ่นเอิ้นว่าเปิดโชคเปิดหยังก็
เปิดโชคเปิดดวง
เปิดดวง
เปิดดวงเออแม่นเปิดดวงล่ะตาพัดเปิดดวงน้ำเพิ่นน่ะฝันมาตลอดแหมฝันดีมาตลอด
โอ้มาได้ดวงอยู่นี่ตัวนี้
แม่นจักสิแม่นอยู่นี่ล่ะเพราะว่าพ่อเปิดแล้วก็ไปฝันเลยแม่แม่
อืม
ฝันก็สี่สามงวดสามงวดซ้อนนี่ก็คือเขามาตลอดนี่คืองวดที่สี่เพิ่นก็บอกอีก เพิ่นมามือหลังจากอ่าเลขออกแล้วขึ้นที่สองก็มาเลย
โชคดีตัวนี้รอบนี้ได้เลขกระซิบเจ๊แดง
อืม
แม่นค่ะ
ว่าฝัน
รอบก่อนบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันมาตอนเฮามาพ้อกันเนาะ
อ่ามันเป็นเลขฝันนี่เพิ่นกระซิบ
อืม
โอ้รอบนี้โชคดีแล้ว
ว่าฝันก็บ่คือฝัน
แม่น
เป็นจั่งใดอาการนอนอยู่ซื่อจั่งซี้บ่
นอนอยู่ซื่อแล้วเหมือนกับอันพ่อแม่ปลุกเฮาสิแม่เฮาก็สะดุ้งขึ้นจังซี่แหม
เออ จั่งมีคนมาเว้าใส่หูจั่งซี้บ่เจ๊
แม่นเพิ่นก็บอกหางเดียว เอาเลยวะ
เอาเลยจ้ะ
ตัวไหนล่ะครับ ตัวไหน
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
แม่นหางเดียว
อื ม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆเด้อพี่น้องกลับไปนำ
เอาบอกจั่งใด
เพิ่นให้คุยกันเอาจังซี่แหมทุกครั้งเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้มาตรงๆเด้สมมุติว่าอันอันตอนนั้นหกสี่หกเพิ่นก็มาบอกสามหกสี่อิหยังจังซี่นะ
อืม
ครับ
เพิ่นเพิ่นสิให้เฮาใส่ปัญญาจักหน่อย
ขอดังๆนะเจ๊อีกรอบนึง
อันงวดนี้บ่
อ่า
ตัวเจ็ดเอ้ยสี่เจ็ดสอง
อืม
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสอง
โอ้
เป็นคือจั่งเขามาบอกกระซิบมาซั่น
ผีผีกระซิบ ผีผู้เฒ่าเหมือนเดิมไหม
เสียงเสียงผู้เฒ่านั่นล่ะ
อืม
เสียงดังฟังสัตว์บ่ครับ
ฟังชัดจนสะดุ้งเลยเนาะ
โอ้ยแสดงว่าเพิ่นจากไห้ดีเนาะ
คือ แม่นจนสะดุ้ง
เพิ่นมาให้ตองวดดีเนาะ
แม่น
ภูมิมากระซิบ
สี่เจ็ดสอง
กระซิบสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสองจังสี่บ่
เดี๋ยวเดียวโคโล
แม่นเพิ่นบอกเทียเดียวสี่เจ็ดสองสะดุ้งเลย
เจ๊ อ๋อบ่
โอ้ยเสียงดังมาก
มาว่าเสียงดังมาก แม่น
บ่นกระซิบแล้วคันเสียงดังปานนั้นตะโกนบอก
สี่เจ็ดสองวันนี้
อ่าเดี๋ยวเดียวโคโล
แม่นค่ะกันตีเป็นน้ำในเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิบ่บอกตรงๆเฮาปานใด
เอาค่ะถ้าถ้าเพิ่นบ่บอกตรงนี่เฮาสิแปลไปแบบใดเจ๊
ก็สี่เจ็ดสี่สองสองสี่สองเจ็ดยังไปประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
เสียงออกนะครับเนาะขยายออก
ไปในสามตัว
อืม
ขยายเอา
ครับ
แต่ว่ากระซิบนี่ได้ยินว่าเขามาหลายงวดแล้วแม่นบ่เจ๊
สี่เจ็ดสองสองเจ็ดสี่
อันนี้งวดที่สี่แล้ว
พู้นน่ะโอ้
ถามากระซิบซี่มั่นใจบ่
ย
มั่นใจค่ะ
อืม
ตัวใดก็เจ๊ย้ำอีกนะครับ
เจ็ดสี่สองสองสี่เจ็ดนี่ภายในสามตัวนี่ละ
อืม
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดแม่สี่เจ็ดสอง
บอก บอกเบอร์โทร
เพิ่นมาย้ำตั้งแต่เริ่มมาครับ
แม่น
บอกเบอร์โทร เอฟ ซี นำแหน่หาเขาเจ้าโทรถามโค้งสุดท้าย
อุ้ย มันสิบ่มีเวลารับเพิ่นแหม่ขายของแหม่แม่นให้ให้โทษตามช่องก็ได้ช่องเพิ่นรู้เรื่องอยู่
บ่ จ้ะขายของอยู่แถวใดค่ะ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อโปรโมทร้านแน่จ้าอยู่หม้องใด
ขายหยังครับขายหยัง
อาหารตามสั่งอยู่อยู่ถนนกลางเมืองอยู่ข้างวัดศรีนวลเด้อผู้ใดไปทางนั้นก็ไปแวะ
มีตำหงบ่ครับ
มีบ่ส้มตำ
ส่วนตัวตำมะฮุ่งน่ะส่วนตัว
โอ
บักฮุงมีอยู่
้
เอออ่ะ
ติแห่งมีส่วนตัวอาทิตย์ละสามเทื่อ
แม่นค่ะ เป็นส่วนตัวค่ะ
ส่วนมากก็ตามอาหารขายตามสั่งเนาะค่ะเป็นอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งได้มาเที่ยสองเที่ยมาฝาก
แม่นค่ะ
เอฟ ซี
แม่นค่ะ
แต่ว่ากับเพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากอุดหนุนเจ๊แดงก็ไปได้ขอนแก่นเนาะค่ะโอ้เฮียนก็ได้แล้ว ที่ก็ได้จักแปลงละที่นี่
ที่ได้แปลงหนึ่งที่ว่างเปล่าหนึ่งแปลง
อืม
บ้านสามหลัง ตอนนี้เหลือแต่เงินเก็บเพราะท่านได้มี
พ่อล่ะ
รถก็มีแล้ว
รถจะขั้นครับรถ
รถใหญ่คันเดียวจ้ะมอไซค์สองคัน
เดี๋ยวแต่เงินบาทนี้ไว้
เสียวแต่
เดี๋ยวเ
ซื้อเลข
เงิน
ดี๋ยวแต่เงิน
บ่
แมนเสียวแต่เงินบัดนี้ <laughs> อยากได้เงิน
สิใส่อ้ำๆแล้วว่าเจ้
อ่า
ทุเที่ยฝันเที่ยเดียวหรือว่าจะมีโค้งสุดท้าย
ถ้าเสียงกระซิบนี่ก็คือจบรอบเดียวเลย แต่ว่า
โอ
แต่ว่าส่วนมากคนมาวันพระที่ต้องวันนี้คือบ่มาวันพระบุทะเลาะ
้ มาก่อนติ
ทะเลาะทะเลาะเบิ่งวันพระก่อนเด้อ
จ้า
เพื่อเพื่อวันพระเพิ่นมาอีก ทุกครั้งสิมาวันพระ
อืม
อันนี้มาก่อน
มาก่อนวันพระอ่ะ
สูตรเจ้ตัวใดบัดนี้เจ้
เอ้าสูตรสูตรจุดเสละว่าหั่นชุดล่างอย่างเดียว
ล่างบ่ครับ
แมน
โอ้มีสูตรอีกบ่
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
มีสูตรด้วยนะ
อ้าวลืมสูตรเด้อ
สูตรนี้วงกลมตัวไหนครับ
ล่างอย่างเดียว
สูตรวงกลมตัวไหนเจ๊แดง
อืมมันคือมักทั้งเบิดสุดโตแล้วนี่นี่
มัดทั้งมัดเอามัดเลยเนาะ
แม่นเอา
สูตร
ครับ
เบิดโลด
นี้มีจักตัวครับ บอกสุฟังนะครับเจ๊
มีอยู่สี่ชุดแหม
มีจักตัวครับ
เฉพาะล่างเนาะ
ครับ
ห้าสองห้าสามหกสองแล้วก็หกสาม
ห้าสองห้าสามหกสองหกสาม
แค่นี้
ห้าสองห้าสามหกสอง
แม่นค่ะ เฉพาะล่าง
เฉพาะล่าง
สูตรกระซิบนี่มีวงกลมบ่ครับ
หกสาม
เอาเบิดเลยแล้ว
เอาหมดเลยบ่
พฤศจิกายน
แม่นเออนี่ล่ะนี่ล่ะแม่นแล้ว
เอายกเลยบัน
ที่มักมักนี่ เอาหาให้มักเลยบ่
อืม ครับ
วงให้แน่สี่สอง
สี่สอง
ให้มักส่วนตัวก็คือสี่สองเพราะว่าเพิ่นสิบ่มาตรงๆทั้งทุกงวดเลยเพิ่นสิบ่มาตรงๆ
เป็นบังไว้ยักหน่อยบ่ครับ
ชี้เพิ่นบังไว้จักหน่อย
ยกเลยครับ ถือบ่
ถูกแล้วนี่
ถือแล้ว
แม่น
ถือแล้วตัวใด
ถูกแล้วถูกคัก
สี่สองนี่ล่ะ
เอายกมาบัดนี้
<laughs> ตัวสี่สองนี่ล่ะถูกแล้ว
โอ
เอาไปทางนี้ก่อนเนาะ
้ ถูกคักถูกแน่ละ
คักถึกแน่สี่สองเลย
แม่นมักอยู่สี่สองมักแห้ง
งามอยู่เดิ
พันคุณพันเลยบ่ครับ
พันคูณพันไปเลยค่ะ
มาแห้งสี่สองพันคูณพันว่าซั่นชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ตามได้ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ภายในสามตัวนี่แหละผู้ใดมีเส้นจับเอาเลย
มาแน่ป่ะเจ๊
มาแน่ส่วนมากฝันนี่สิขึ้นบนเลยพี่น้องบ่มาลางจักเที่ย
อืม
แต่บางวันบ่หันมาอย่างเนาะ
บ่หันมา
มาหันมาลางบ่
หนึ่งหกก็ล่างแล้วหนึ่งหกหกหนึ่ง
จักค่ะเออว่าล่างเนี่ย
มา
บนล่างไว้โลดเจ้
มาบนสอง บนลางไปเลยบ่
ไป
เออ
ไปบนล่างรถ
เออ
ไปกลับด้วย
ไปกลับสามตัวนี่ก้อยกันเอาเลยพี่น้อง แต่ให้มักให้มักสี่สองสองสี่ตัวเดียวโคโล
สูตรหน้าใส่เลยบ่เจ๊
แม่นค่ะ ผู้ใดมีหน้าเอาใส่เลยค่ะ ไปนอนวัด
<laughs> ทำมาถือก็ได้ เอา
ไปนอนวัดดิเจ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณเจ๊แดงนะครับ
อ่าขอทุกคนโชคมันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเพิ่นมาแบ่งปันความฝันเนาะจ้า
ครับเจครับ